ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา8โมงกว่าจะ9โมงแล้ว แล้วบัวก็เพิ่งตื่น
โอเคบัวจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่า วันนี้บัวจะกินอะไรบ้างใน1วันของบัว
และอย่างแรกที่บัวจะกินตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะ ก็คือ นี่ค่ะ
น้ำเปล่าไม่ใช่แค่ดื่มตอนตื่นนอนแต่ควรดื่มทั้งวันนะคะ ลดการขาดน้ำ
และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า มื้อเช้าของบัวจะเป็นอะไร ไปดูกัน
โอเคค่ะทุกคนและมื้อเช้าของบัววันนี้จะเป็นขนมปังโฮลวีตแล้วก็ทาด้วยเนยถั่วของสกิปปี้ นะคะ แล้วก็มีอะโวคาโดด้วยนะคะ ก็คือซื้อมาแหละ แล้วก็ต้องรีบกินให้หมดไม่งั้นมันจะเสียนะ ก็จัดไปเลยค่ะ 1 ชิ้น เอาจริงๆมันอิ่มนะทุกคนแล้วมันก็อร่อยด้วย เราไปทำกินกันดูนะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นบัวจะดื่มนมนะ เป็นนมแอลมอนด์ มันก็จะมันๆ แต่เดี๋ยวนะ เห็นไหม มันหกค่ะ เพราะว่าบัวต้องการจะถ่ายกล้องหลังแล้วเป็นไงล่ะ เล็งไม่ตรง โอเค นี่แหละ ถูกต้อง ก็คือมันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่ หยดอีกแล้วค่ะ มันจะมีอะไรที่เราทำไม่หกไหม และแน่นอนว่าไม่มีหยดเป็นสายเลยค่ะแม่ มาเป็นสายเลยค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันของการเฮลตี้ จัดไปเลยชานมไข่มุก ก็คือว่า นี่เราจะกินหรือเราจะเอามาเททิ้งกันแน่ หก โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่า no สน no care ค่ะ กินต่อ โอเคทุกคนแล้วข้าวกลางวันของบัวก็คือนี่แหละ มันไก่ทอดอะไรสักอย่างหนึ่งของเท็กซัสนะ ก็คือมันไม่มีอะไรกินก็เลยต้องกินอันนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ หกอีกแล้วค่ะ ยังไม่ทันเข้าปากเลยหกอีกแล้ว โอเคทุกคนแล้วมื้อสุดท้ายก็จะเป็นโยเกิร์ตนะ แล้วก็ใส่พวกผลไม้แล้วก็ข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆมันก็อร่อยดีนะทุกคน มันไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ก็กินเพื่อให้ตัวเองอิ่มเฉยๆ สุดท้ายใครจะใส่ healthy หรือว่าไม่ healthy แต่ก็ควรกินให้มีความสุขในทุกๆวัน และใน1วันจะต้องมีมื้อที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ
โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการกินของบัวในวันนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก เหมือน คนปกติทั่วๆไปเลย ก็หวังว่าทุกคนจะจอยแล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บัวด้วยนะ บาย